สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับผู้สื่อข่าวผู้โสหนังสือพิมพ์ทันใจ New Insight ทีวี ที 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 วี ทีวีออนไลน์ ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายกฎหมายสำนักงานกฎหมายสยามระพีครับตามผลงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในแต่ละครั้งนั้นนะครับก่อนเข้าสู่วาระการประชุมท่านประธานท่านจะเปิดโอกาสให้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเข้าหารือเพื่อดำเนินการแก้ไขส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขโดยเร่งด่วนนะครับวันนี้ตามดูผู้แทนครับเราจะตามดูสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยสสสุรเกียรติเทียนทองนะครับพูดถึงเรื่องถนน นะครับกำแพงเพชรหกและรวมทั้ง แสงสว่าง ในบางจุดบางแห่งในกรุงเทพมหานคร ไปติดตามพร้อมๆกันเชิญครับ
ครับ ต่อไปขอเชิญครับ คุณสุรเกียรติเทียนทองครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมสุรเกียรติเทียนทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับวันนี้ผมขอหารือท่านประธานในประเด็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่ใช้รถใช้ถนนครับใช้เส้นทางของถนนกำแพงเพชรหกที่เรารู้จักกันดีครับท่านประธานในชื่อว่าโลโคโรดครับปัญหาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่อุโมงค์บางซื่อครับ นะครับยาวไปจนถึงวัดเสมียนนารีครับเขตจตุจักร เขตหลักสี่เขตดอนเมืองแล้วก็ไปจบที่ตำบลหลักหกจังหวัดปทุมธานีครับ ประเด็นปัญหาของถนนเส้นนี้ครับท่านประธานแบ่งเป็นสองประเด็นหลักๆครับ ประเด็นประเด็นแรกคือเรื่องผิวจราจรครับท่านประธานยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเขตของหลักสี่และดอนเมืองครับก็มีการชำรุดเสียหายครับเป็นหลุมเป็นบ่อค่อนข้างลึกครับทำให้พี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับจะได้ประสบอุบัติเหตุกันบ่อยครั้ง ครับปัญหาที่สองครับท่านประธานพอตกกลางคืนเข้านะครับก็จะเจอกับปัญหาใหญ่กว่าครับคือไฟ สาธารณะครับ ด้วยถนนเส้นนี้ครับท่านประธานเอ่อเป็นถนนที่อยู่ใต้รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับพาดผ่านถึงสิบสถานีครับ ตอนนี้ไฟส่องสว่างมีเฉพาะใต้สถานีครับท่านประธานครับระหว่างสถานีถึงสถานีเนี่ยขาดการดูแลครับทำให้เกิดการมืดนะครับการสัญจรไปมาตอนกลางคืนเนี่ยพี่น้องประชาชนเกิดความหวาดกลัวนะครับเป็นที่ซ่องสุมของขโมยกระโจรครับแล้วก็ยาเสพติดครับท่านประธานครับ วันดีคืนดีครับท่านประธานก็ทางทีมงานนะครับเขตจตุจักรหลักสี่พรรคเพื่อไทยนะครับได้รับแจ้งอยู่บ่อยครั้งครับในเหตุร้ายแล้วพอเข้าไป ที่เกิดเหตุนะครับก็จบด้วยการวิ่งไล่จับขโมยครับขโมยที่มาขโมยสายไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ฝังลงดินก็ดีนะครับทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนก็ดีครับท่านประธานปัญหานี้ครับท่านประธานไม่ใช่ปัญหาใหม่ครับเป็นปัญหาเรื้อรังครับที่เกิดขึ้นมานะครับนานแล้วครับ ในปีที่แล้วนะครับอดีตสสสุรชาติเทียนทองก็เคยนำเรื่องนี้นะครับมาหารือในสภาแห่งนี้แล้วครับและได้ทำจดหมายถึงการรถไฟแห่งประเทศไทยไปแล้วในปีที่แล้วถึงสามครั้ง นะครับก็ต้องขอบคุณครับท่านประธานขอบคุณสภาอันศักดิ์สิทธิ์และทรงเกียรติแห่งนี้ครับ ในครั้งนี้ครับได้ประสานไปทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับว่าจะมีวาระหารือ อีกครั้งในสภาวันนี้ครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับก็ได้พบว่ามีหน่วยงานเข้าไปนะครับซ่อมแซม ไฟส่องสว่างบางจุดครับอย่างเมื่อวานนี้ผมเห็นในสื่อนะครับได้มีการเอามาออกว่าไฟบนถนนกำแพงเพชรหกเนี่ยสว่างแล้วติดแล้วนะครับก็เป็นการติดเฉพาะจุดครับ จุดแค่เขตจตุจักรเท่านั้นนะครับในอีกสองเขตเขตดอนเมืองและแล้วก็เขตหลักสี่เนี่ยยังไม่ได้รับการแก้ไขดูแลครับท่านประธาน ครับถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหานี้นะครับ โดยใช้เวลาแค่ ห้าถึงเจ็ด วันเนี่ยนะครับในในจุดเขตจตุจักรจุดเดียวเนี่ยยังไงก็ฝากครับอีกสองเขตครับท่านประธาน ใช้เวลาน่าจะไม่เกิน สิบถึงสิบสี่ วันครับยังไงก็ฝากหน่วยงานนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยครับยังไงท่านมีแผนในอนาคตอยู่แล้วว่าจะยกพื้นที่นี้ให้กทมครับแต่ให้ท่านเห็นแผนที่ท่านแผนไว้เนี่ยเกือบสองปีแล้วครับยังไงฝากท่านช่วยประชุมกันบูรณาการครับแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนให้จบสักทีครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณมากครับ